I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ซาลาห์ยิ้มละมุนนูนเยสเจ็บ 5 ประเด็นลิเวอร์พูลด่วนแมนยูประเดิมปรีซีซั่น 5 ประเด็นหงส์ประเดิมปรีซีซั่นเจอร์เก้นคล็อปนะครับเจ้านายใหญ่ไฟแรงเฟอร์มีโอกาสได้นำลูกทีมลงสนามฝึกซ้อมที่ราชมังคลากีฬาสถานที่สังเวียนที่จะใช้ทำศึกแดงเดือดนอกรอบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในวันอังคารที่ 12 กรกฎาคมนี้งานนี้ใหญ่ๆเชอร์มันนะครับและบรรดาแข้งหงแดงได้เห็นความน่ารักของเหล่าสาวก The Kop ที่แดนสยามที่เข้ามาให้กำลังใจกันอย่างอุ่นหนาฝาคั่งโดยงานนี้พวกเขาก็มีการซ้อมอย่างจริงจังเหมือนกับที่ทำเป็นประจำตอนเตรียมทีมนะครับ โดยสำหรับการเตรียมความพร้อมในการประเดิมแมตช์อุ่นเครื่องของลิเวอร์พูลก็ต้องบอกว่ามีเรื่องที่น่าสนใจอย่างกรณีอาการบาดเจ็บของดาร์วินนูนเยสหัวหอกคนใหม่แกะกล่องที่คว้ามาจากเบนฟิก้าและโอกาสของพวกแข้งดาวรุ่งที่จะได้โชว์ของให้กับบอสได้เห็นในเกมนี้ ประเด็นที่ 1 เจอร์เก้นคล็อปประทับใจสาวก The Kop ชาวไทย เจอร์เก้นคล็อปนะครับได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นจากสาวก The Kop ดินแดนขวานทองและเจ้าตัวยังได้แสดงความเป็นกันเองในแบบสไตล์ของกุนซือขี้เล่นและเป็นมิตรกับทุกๆคนนายใหญ่เชิญยูมันสุดประทับใจกับการได้เห็นแฟนบอลแดนสยามที่เข้ามาให้กำลังใจทีมรักในการฝึกซ้อมเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการปะทะกับคู่อริตลอดกาลในวันอังคารโดยเจ้านายใหญ่ของหงส์แดงลิเวอร์พูลปลื้มปริ่มเป็นอย่างมากกับการสนับสนุนในครั้งนี้ โดยกุนซือเลือดน้อยในวัย 55 ปีนะครับแสดงความเป็นกันเองตลอดระยะเวลาที่นำลูกทีมลงฝึกซ้อมโดยเฉพาะหลังจากที่ติวเข้มลูกทีมเสร็จสิ้นแล้วเจอร์เก้นคล็อปก็ได้เดินโบกมือทักทายพร้อมกับเข้าไปแจกลายเซ็นให้กับแฟนบอลที่รออยู่ข้างสนามสำหรับแมตช์นี้อาจเป็นเพียงแค่เกมรับแข้งแมตช์แรกของการออกทัวร์ปรีซีซั่นแต่เจอร์เก้นคล็อปก็แสดงเห็นถึงความมุ่งมั่นอย่างชัดเจนว่าต้องการให้ลูกทีมโชว์ผลงานอย่างเต็มที่เพื่อให้ร่างกายพร้อมสำหรับสู้ศึกฤดูกาลใหม่ 2. โอกาสทองโกดาวรุ่งเควินเคลเลอร์เฮิร์นครับนายทวารมือสองพลาดโอกาสในการเดินทางมาทัวร์ปรีซีซั่นที่ประเทศไทยเนื่องจากมีปัญหาการบาดเจ็บนั่นทำให้ฮาวิเดวิดผู้รักษาประตูดาวรุ่งที่ถูกดันขึ้นมาให้ช่วยทีมในการทัวร์ครั้งนี้โดยสำหรับโอกาสทองครั้งนี้ทำให้เดวิดต้องฉกฉวยโอกาสเอาไว้ให้ได้เพราะถ้าหากเขาสร้างความประทับใจให้กับเจอร์เก้นคล็อปมีสิทธิ์ที่จะถูกดึงตัวขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่สำหรับฤดูกาล 2022-2023 โดยนายทวันในวัย 18 ปีนะครับเคยลงเล่นและฝึกซ้อมกับทีมชุดใหญ่มาก่อนแล้วก่อนหน้านี้นะครับและมีชื่ออยู่ในทีมซุ้มมานั่งสำรองครั้งแรกในเกมที่โรเลสปะทะกับอาบาริซิกเมื่อเดือนมีนาคมในปี 2020 ซึ่งตอนนั้นเขาอายุเพิ่งแค่ 17 ปีเท่านั้นเองเดวิดนะครับมีภาพกำลังซ้อมอย่างหนักร่วมกับสโมสรในกรุงเทพมหานครรวมทั้งนายทวารคนอื่นคาดการณ์กันว่าเขาจะได้ทำแบบนี้ในอีก 3 ช่วงสัปดาห์ต่อจากนี้นะครับ ประเด็นที่ 3 ปรีซีซั่นสำคัญของเอเลียต ก่อนหน้านี้ครับเราได้เห็นนักเตะที่บาดเจ็บหนักที่ข้อเท้าในเกมพบกับลีดยูไนเต็ดเมื่อเดือนกันยายนปีที่ผ่านมานะครับฮาวิเอเลียตนะครับเริ่มต้นซีซั่นในฐานะหนึ่งในนักเตะที่ดีที่สุดของลิเวอร์พูลและดูเหมือนว่าเขาจะพัฒนาฝีเท้าขึ้นอย่างต่อเนื่องซะด้วยนะครับอย่างไรก็ตามดาวเตะในวัย 19 ปีต้องมาดวงแตกเมื่อได้รับบาดเจ็บหนักเลยนะฮะจากการเข้าประทะอย่างรุนแรงของปาสกาล สตราลแนวรับของยุงทองจนเป็นเหตุให้ข้อเท้าหลุดและต้องพักรักษาตัวจนถึงเดือนกุมภาพันธ์ปีนี้ เอเลียตนั้นนะครับกำลังพยายามอย่างหนักเลยเพื่อที่จะเรียกฟอร์มที่ดีที่สุดของเขากลับขึ้นมาอีกครั้งและเริ่มต้นซีซั่นใหม่ในฐานะตัวจริงให้ได้อีกครั้ง โดยสิ่งที่อดีตเด็กปั้นฟูลแลมคาดหวังก็คือการที่เขาไม่ได้รับบาดเจ็บเหมือนกับเหตุการณ์ที่ผ่านมา สำหรับในตอนนี้เอเลียตพยายามซ้อมอย่างหนักในช่วงปิดซีซั่นเพื่อทำให้ร่างกายสมบูรณ์แบบที่สุดนะครับและตอนนี้ดูเหมือนว่าเขาพร้อมแล้วที่จะกลับมาเต็มที่สำหรับการลงสนามอุ่นเครื่องกับปีศาจแดง 4. ซาร่ายิ้มละไมไทยแลนด์ หลังจากที่สาวก The Kop หวาดหวั่นว่าโมฮาเหม็ดซาลาห์จะอำลาสโมสรลิเวอร์พูลแต่สุดท้ายบังโมก็เคลียร์ทุกอย่างเรียบร้อยด้วยการสลัดน้ำหมึกขยายสัญญาฉบับใหม่กับลิเวอร์พูล ในวันที่ 1 กรกฎาคมที่ผ่านมาครับ King of Egypt นะครับเซ็นสัญญาฉบับใหม่กับลิเวอร์พูล3 ปีทำให้เขาจะได้อยู่ในแอนฟิลด์จนถึงปี 2025 โดยสัญญาฉบับดังกล่าวทำให้โมซาลาห์กลายเป็นนักเตะที่ได้รับค่าเหนื่อยมากที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์ของสโมสรลิเวอร์พูลประมาณ 350,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ราว 15.4 ล้านบาทโดยแนวรุกทีมชาติอียิปต์ก็เป็นหนึ่งในแข้งกลุ่มสุดท้ายที่เพิ่งได้มาร่วมฝึกซ้อมปรีซีซั่นกับต้นสังกัดและเขาก็แสดงเห็นว่าเขากำลังมีความสุขสุดๆในระหว่างการฝึกซ้อมกับลิเวอร์พูลโดยดาวเตะในวัย 30 กรัตส่งสัญญาณให้เห็นอย่างชัดเจนว่าแฮปปี้เหลือเกินด้วยการฉีกยิ้มตลอดเวลาและที่เป็นแบบนั้นก็เพราะเขาเคลียร์เรื่องวุ่นๆกับสัญญาฉบับใหม่ของเขาออกไปให้หมดหัวเสร็จสิ้นแล้วและมีสมาธิกับเกมลูกหนังเพียงอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ ประเด็นที่ 5 ลุ้นระทึกดาร์วิน นูนเญซบาดเจ็บ เชื่อกันว่าตอนนี้แฟนบอลหงแดงลิเวอร์พูลทั้งในประเทศไทยและทั่วโลกคงรู้สึกใจหายไม่น้อยจากที่เห็นคลิปดาร์วิน นูนเญซมีอาการบาดเจ็บที่ข้อเท้าจนต้องหยุดซ้อมกลางคันนะครับและออกมานั่งพักอยู่ข้างสนามกองหน้าทีมชาติอุรุกวัยได้รับการดูแลจากเจ้าหน้าที่ของหงแดงที่เข้ามาเช็คอาการบริเวณข้อเท้าโดยคาดการณ์กันว่าอาการบาดเจ็บดังกล่าวไม่ได้รุนแรงอะไรมากนักและน่าจะไม่เป็นอุปสรรคในการที่เขาจะได้ประเดิมสนามอย่างเป็นทางการให้กับสโมสรในวันอังคารนี้และหลายคนตั้งข้อสงสัยว่าหัวหอกเจ้าของค่าตัว 85 ล้านปอนด์ราว 2,701 ล้านบาท ได้รับบาดเจ็บอะไรกันแน่ แต่เท่าที่ทราบมาจากหลายๆสื่อหลายสำนัก รายงานไปในทิศทางเดียวกันว่านูนเยสเป็นแผลผุพองที่เท้าซ้าย ซึ่งคาดการณ์กันว่าน่าจะมาจากการใส่รองเท้าสตั๊ดคู่ใหม่ แล้วเจอปัญหารองเท้ากัด ฉะนั้นหากเป็นไปตามที่สื่อรายงานจริงๆ สาวก The Kop น่าจะเบาใจได้ และคาดการณ์กันว่าคงจะส่งนูนเยสลงเคาะสนิมออกจากนักแข้งในเกมพบกับแมนเชสเตอร์เพื่อเป็นการเตรียมร่างกายให้พร้อมในการช่วยทีมในซีซั่นใหม่นะครับ ดิโก้โจต้าปฏิเสธลงสนามให้กับลิเวอร์พูลในเกมแดงเดือดในวันนี้ดิโก้โจต้านะครับสตาร์กองหน้าทีมชาติโปรตุเกสของลิเวอร์พูลก็ได้ออกมาสัมภาษณ์แบบเปิดใจนะครับว่าตอนนี้ตัวของเขานั้นยังไม่พร้อมที่จะลงสนามในเกมอุ่นเครื่องในปีซีซั่นของลิเวอร์พูลที่จะพบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่กรุงเทพในวันอังคารนี้โดยเจ้าตัวมองว่ามันยังเร็วเกินไปที่ตัวของเขานั้นจะลงเล่นในเกมนัดนี้หลังจากที่ก่อนหน้านี้ดิโก้โจต้าได้รับบาดเจ็บนะครับมาจากเกมทีมชาติเมื่อช่วง2สัปดาห์ก่อน โดยเมื่อวานนี้ลิเวอร์พูลได้ลงทำการฝึกซ้อม session เต็มรูปแบบเป็นครั้งแรกที่กรุงเทพมหานคร นับตั้งแต่เรียกตัวนักเตะกลับมาทั้งหมดที่มารายงานตัวรวมกันเมื่อวันที่ 9 กรกฎาคมที่ผ่านมาและการลงซ้อมในครั้งนี้ก็มีนักเตะลิเวอร์พูลหลายรายที่ร่างกายยังไม่พร้อมและไม่ได้ลงซ้อมแบบเต็มรูปแบบกับทีมเช่นดิโก้โชต้าและดาวินนูนเยสซึ่งซ้อมเบาๆนะครับโดยหลังจากการฝึกซ้อมเสร็จสิ้นทางด้านดิโก้โชต้าก็ได้ออกมาสัมภาษณ์กับทางเว็บไซต์สโมสรลิเวอร์พูลโดยเขาระบุว่าการซ้อมในวันแรกนี้สร้างความยากลำบากให้กับร่างกายของผมเล็กน้อยใช่ผมได้รับบาดเจ็บบริเวณเอ็นร้อยหวายมาจากเกมทีมชาติเมื่อช่วง2สัปดาห์ก่อนและมันเป็นเรื่องที่โชคร้ายมากสำหรับตัวผมตอนนี้ผมต้องใช้เวลาในช่วงซัมเมอร์ในการฟื้นตัวอาการบาดเจ็บของผมและขาของผมก็กำลังดีขึ้นเรื่อยๆแต่ก็ต้องยอมรับว่าช่วงต้นปีซีซั่นนั้นผมก็ยังคงไม่สามารถลงสนามได้เพราะร่างกายของผมยังไม่เต็มร้อยเต็มที่ ใช่เกมในวันนี้ที่ลิเวอร์พูลจะพบกับแมนเชสเตอร์ในช่วงบ่ายวันนี้นั้นมันอาจจะเร็วจนเกินไปผมเพิ่งลงฝึกซ้อมครั้งแรกกับทีมเมื่อวันนี้ดังนั้นผมจะไม่ฝืนลงสนามในเกมอุ่นเครื่องปรีซีซั่นที่ประเทศไทยในวันนี้แต่ผมขอยืนยันว่าผมจะกลับมาพร้อมลงสนามอีกครั้งในไม่ช้านี้แน่นอนว่าการได้ลงเล่นให้กับทีมชาติถือเป็นช่วงเวลาที่พิเศษของผมซึ่งมันก็พอๆกับการลงสนามรับใช้สโมสรลิเวอร์พูลตอนนี้ร่างกายของผมกำลังติดปัญหาเล็กน้อยแต่มันก็ไม่ใช่ปัญหาเรื่องใหญ่อะไรและฤดูกาลหน้าจะเป็นฤดูกาลที่สำคัญมากๆสำหรับตัวผมลิเวอร์พูลของเรายังคงเป็นทีมที่มีลุ้นแชมป์ทุกรายการและฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายช่วงปลายปีก็สำคัญมากสำหรับผมเช่นเดียวกันดังนั้นผมจะไม่ฝืนร่างกายของผมอะไรทั้งนั้นผมจะพร้อมลงสนามก็ต่อเมื่อผมรู้สึกว่าผมพร้อมจริงๆผมจะไม่ยอมพลาดช่วงเวลาสำคัญที่กำลังจะเกิดขึ้นนี้โดยเด็ดขาดไม่ว่าจะเป็นกับทางลิเวอร์พูลและทีมชาติดังนั้นเกมอุ่นเครื่องปรีซีซั่นในวันนี้ผมคงไม่พร้อมที่ลงสนามในนัดนี้และต้องขอโทษแฟนบอลชาวไทยด้วยที่เข้ามารอดูผมในเกมนัดนี้อีกด้วยดิโก้โจต้ากล่าวขอโทษแฟนบอลชาวไทยทุกๆท่าน นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่ 12 กรกฎาคม ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่พวกท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของพวกท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ